ลิ้นเจ๊ขาวไหมน่าจะขาวนะคะเพราะว่า
นี่กำมาเร็วมาเร็วกลับกล้องเร็วกลับกล้องสิลูก น่ากินไหมส้มตำนี้
อุ๊ยน่ากินมากเลยค่ะปลาทูทอดหรือยังคะ
ไม่อันนี้เป็นทูนึ่งเราจะกินแบบนึ่งไม่ทอดนะจะกินทูจะทอดไหมจะทอดหรือจะนึ่ง
เอาก็ ทอดนิดนึง
ทอดนิดหนึ่งนะงั้นไม่ต้องทอดเยอะเนาะ
อืมให้มันแบบฆ่าเชื้อโรคกับเจ sterile
อุ้ยดัชลี
รู้จักคำว่า sterile ไหมคะ
สไตไลน์ตามนมตาหมี
เราต้อง sterile ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีอ่าเชื้อโรคนะคะ
สเตอร์ไฟ
มันมีแบคทีเรียอยู่นะคะเนื่องจากเราอาการซีนของเขาเนี่ยมาจากตลาดไม่ได้สะอาดมากนะคะเราต้องมีการ sterile ก่อนนะคะทุกคนค่ะ
อุ้ย
เพื่อความสะอาดนะคะเราต้องยำแล้วก็กินในห้องแลบค่ะเขาไม่ได้สกปรกโสโครกแบบเธอนะคะ
ทอดใช่ไหมไม่นึ่งใช่ไหม
จับกีเจเบียร์แล้วบีบหน่อยค่ะได้เลยค่ะ
กำมาดุดกินงูใช่ไหมเดี๋ยว
อ่านะคะเจ๊โสขออโหสิกรรมให้คนที่เข้ามาดู อ่าเอาฟันอ่ะเอาออกจากแพ็คกินเลยเออความสะอาดเราจริงกูไม่เคยเห็นดีดอกชีวิตดีกูไม่เคยทำอย่างนี้
ทำไมอะเอาหลุดเขากินกันเยอะแยะปลาแต่นึ่งก็คือนึ่งจะทอดก็คือทอดมันสามารถกินได้
แม่เข้าใจแต่ว่า
มันสามารถกินได้ทั้งนึ่งและทอดหนูเพราะเนี่ยมันนึ่งมาแล้ว
รู้แล้ว รู้ว่านึ่งมาแล้วแต่แบบมันต้องมันต้องทำความสะอาดมันหน่อยไหม
ยังไงอะสมมติปลานึ่งเอาไปล้างให้เนื้อลุยอย่างเงี้ยเหรออีดอกทอง
ไม่ใช่ก็หมายถึงเอาไปทอด
มันสามารถกินนึ่งก็ได้กินทอดก็ได้มึงเข้าใจคำศัพท์ที่กูพูดยัง
เข้าใจแล้วแต่ว่าเราต้องเราต้องต้มมันก่อนไหม
อ่ะมึงจะแดกแบบทอดใช่ไหมโจเออ
เออ เพราะว่ามันจะได้แบบ sterile
หนังหี
มันจะได้ sterile ค่ะมันจะได้แบบสะอาดนิดนึงเนาะเจโสเนาะ
อีดอกเอาปลาทูเอาปลาทูมาล้างกูงงมากกูไม่เคยเกิดมาไม่
แม่มันก็ต้องสะอาดหน่อยไหมล่ะ
อีช้างไอ้เจ๊
ใครที่ไหนเขาแกะออกมาแล้วกินเลย
ปั่นมึงนี่ก็ปั่นเก่งนะอีสายตาที่มึงขยิบขยิบในอีคนหัวควาย
อันนี้นึ่งตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะนางบอกว่านึ่งมาแล้วอ่ะอาจจะนึ่งมาแล้วก็ได้เพราะตามันเหมือนสุกมาแล้วแต่แบบ
มันสุกแล้วมันสุกเลยแดด
ไม่แต่แบบ แต่แบบเราต้องทำความสะอาดก่อนไหมไม่รู้อ่ะนี่ไม่เคยแกะแล้วก็กินเลยอ่ะ
ไม่ต้องแดกจบ
ค้างชื่อเจเบียนะคะอ๋อเจเบีย
โอ๊ย
ควรเอานึ่งอีกรอบจ้าที่บ้านทำปลาทูต้มใส่น้ำเกลือค่ะไม่ได้นึ่งควรล้างแล้วนึ่งอีกรอบใช่ จริง ทำไมตอนจับผิวเจเบียร์รู้สึกขยับ
พี่พรมากินส้มตำเร็ว
ขยง วันนั้นอะไรโอ๊ย